ครับผมสวัสดีครับมาพบกับช่วงสกู๊ปวันพีชแบบย่อจะย่อจะย่อจะย่อย่อย่อกันนะครับที่จะมาแบบนานๆทีฮะคือถ้าเราเจอเรื่องไหนที่ควรจะชี้แจงแถลงไขให้กระจ่างไว้หอเมื่อวานซืนที่สดใสคอยใครอยู่เนี่ยเราก็จะมาชี้กันใหม่นะครับก็ต้องอธิบายก่อนเลยนะครับคือจากวิดีโอฮาคิเนี่ยครับมีคนถามเข้ามาเยอะมากๆเลยครับว่างงมากทำไมลูฟี่ไม่มีฮาคิต่อยเอเนลได้ไงอะฮาคิลูฟี่ไม่มีเอเนลโดนต่อยได้ไงอะลูฟี่ไม่มีเอเนลฮาคิต่อยได้ไงอะบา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 ก็ว่ากันไปฮะ เราก็เลยตอบไปในวิดีโอล่าสุดไปพอสังเขปนะครับว่าเอเนลเนี่ยแพ้ทางลูฟี่เพราะว่าตัวของลูฟี่เนี่ยเป็นยางครับเพราะว่ายางเนี่ยมีสถานะเป็นฉนวนกันไฟฟ้าครับ ซึ่งก็
วิทยาศาสตร์เบื้องต้นนะเชฟวี่ ชั่วโมงนั้นแกโดดเรียนใช่ไหมล่ะ ฉันก็โดด
แต่อันนี้ไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่าอาจจะมีคนไม่รู้ครับอันนี้เราไม่ว่ากันเพราะว่าแต่หลังจากที่เราตอบแบบนี้ไปแล้วนะครับในวิดีโอนั้นเนี่ยก็ยังมีคนที่ไม่เข้าใจอยู่ครับว่าเอ้าเป็นยางแล้วไงอ่ะเป็นฉนวนกันไฟฟ้าแล้วไงอ่ะ ลูฟี่มันไม่มีฮาคินะมันต่อยเอเนลได้ไง แล้วก็มีหลายคนนะครับที่ยังไม่เข้าใจแล้วก็ที่พีคมากๆก็คือมีหลายๆคนครับบอกว่าผมเนี่ยตอบไม่ดีฮะตอบไม่ตรงคำถามเลยอะลูฟี่เป็นยางมันไปเกี่ยวอะไรกับการต่อยเอเนลโดนด้วยอะดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการไขข้อข้องใจของเพื่อนๆนะครับเราเลยจะพยายามอธิบายเท่าที่เราจะทำได้นะครับในวิดีโอนี้ดังนั้นต้องขอความร่วมมือของเพื่อนๆที่รู้แล้วแต่เข้ามาดูก็อย่าเพิ่งอารมณ์เสียครับคนที่ไม่รู้เนี่ยก็คือเขาแค่ยังไม่รู้ครับเราสามารถอธิบายให้ไปด้วยกันได้ครับไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะรู้แล้วก็เข้าใจเหมือนกันหมดคนที่ยังไม่เข้าใจเนี่ยก็มีครับ
ถ้าตกเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณแค่ 16.683% เองนะ
เป็นไงบอกแล้ว
อย่างแรกเลยที่ควรรู้ก็คือกระแสไฟฟ้าเนี่ยไม่สามารถไหลผ่านยางได้ครับดังนั้นเนี่ยสายฟ้าจากการโจมตีของเอเนลเนี่ยจะทำอะไรลูฟี่ไม่ได้แน่นอนนะอันนี้เคลียร์ครับคือถ้าเกิดเปรียบเอเนลเป็นมนุษย์สายฟ้าหรือมนุษย์ไฟฟ้านะฮะ ลูฟี่เนี่ยก็เป็นมนุษย์ยางครับพลังยางของลูฟี่มันก็ต้องแข็งแกร่งและหนาแน่นพอที่จะป้องกันได้อยู่แล้วครับเพราะว่าลูฟี่เนี่ยเป็นยางทั้งตัวเป็นยางที่เกิดจากพลังผลปีศาจเช่นเดียวกับพลังสายฟ้าของเอเนลครับดังนั้นลูฟี่ไม่ละลายหรอกครับเพราะว่าพลังของเขาคือยางครับเป็นมนุษย์ยางครับไม่ใช่ตุ๊กตายางหรือถุงยางโอกาโมโตะบาง 0.01 มิลลิเมตรอะไรเบอร์นั้น และจากการที่สายฟ้าไม่สามารถไหลผ่านยางได้นี่แหละครับตอนที่ลูฟี่เนี่ยโจมตีเอเนลไปถึงได้โดนเอเนลครับเพราะว่า ร่างกายของเอเนลเนี่ยมันก็เป็นมนุษย์เป็นคนเหมือนกับพวกเรานี่แหละครับทีนี้พอสายฟ้าเนี่ยไม่สามารถไหลเวียนผ่านยางได้ครับก็ลองดูพวกสายไฟนะฮะมันก็เป็นยางนะฮะกระแสไฟฟ้าที่อยู่ข้างในมันก็จะวิ่งออกมาช็อตเราไม่ได้นะครับปลั๊กไฟก็มียางหรือถุงมือยางกันไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับดังนั้นลูฟี่เนี่ยเวลาโจมตีใส่เอเนลเนี่ยก็จะต้องโดน 100% ครับเพราะมันก็เท่ากับลูฟี่เนี่ยอัดโดนตัวของเอเนลแบบจังๆนะครับไม่ใช่โดนร่างสายฟ้านะครับส่วนเรื่องฉนวนกันไฟฟ้ากับเรื่องไฟฟ้าไหลผ่านเนี่ยผมจะยกตัวอย่างที่คุณบุญถิ่นแกอธิบายนะครับเช่นแบบเวลาเราจับตู้เย็นที่โดนไฟดูดนะฮะพอเราใส่รองเท้าเนี่ยแล้วเราจับได้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าถ้าเราจะโดนไฟดูดเนี่ยไฟฟ้ามันจะต้องไหลผ่านตัวเราไปครับถ้าเราใส่รองเท้าที่เป็นฉนวนเนี่ยมันก็จะไปอุดทางเดินของไฟที่เท้าเราฮะทีนี้เนี่ยถ้ามือเราไปแตะตู้เย็นอีกไฟฟ้ามันก็จะไหลผ่านมือเราไปไม่ได้ครับเพราะว่าทางผ่านของไฟฟ้าตรงเท้าเราเนี่ยมันถูกปิดครับกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันเลยไหลผ่านไม่ได้ครับก็ให้ลองนึกภาพหลอดดูดน้ำครับ คือถ้าเราปิดก้นหลอดดูดแล้วเราจุ่มลงน้ำเนี่ย น้ำมันก็จะมาหยุดแค่ปากหลอดครับไหลเข้าไปในหลอดดูดไม่ได้ครับเพราะว่าก้นหลอดเนี่ยถูกปิดครับ
เรื่องมันก็มีแค่นี้อ่ะ
ทีนี้เราก็จะดักไว้ก่อนเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีนักคิดต่างเข้ามาเถียงครับว่าอ๋ออย่างนี้ผมก็สามารถใส่รองเท้าแล้วก็ไปยืนเอามือแหย่ปลั๊กไฟหรือว่าไปยืนให้ฟ้าผ่าเล่นได้เลยใช่ไหม อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจเรานะครับว่าเรามียางแค่นี้แล้วไปรับไฟฟ้าขนาดนี้เนี่ย
ฉันว่าทำแบบนั้นมันจะไม่ฉลาด
นะฮะอย่าไปทำนะฮะ เราไม่ใช่ลูฟี่นะที่เป็นยางทั้งตัวนะครับครับก็น่าจะจบแล้วนะครับสำหรับการไขข้อข้องใจผมก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับถ้ายังมีคนไม่เข้าใจอีกก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมทำเต็มที่แล้วจริงๆครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย
ไม่อยากจะเชื่อเลยโว้ย
จริงๆเหรอวะเรื่องแค่นี้มันมีคนเอาไปเป็นประเด็นได้จริงๆเหรอไอ้แค่เรื่องยางกับไฟฟ้าเนี่ย
วิทยาศาสตร์เบื้องต้นนะเชฟวี่ ชั่วโมงนั้นแกโดดเรียนใช่ไหมล่ะ ฉันก็โดด
จริงๆผมเข้าใจว่าคนที่เขางงเนี่ย คือคนที่ยังไม่รู้เรื่องนี้เนี่ยอันนี้เราไม่ว่ากันครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอีกประเภทหนึ่งครับก็คือเป็นกลุ่มคนที่รู้แล้วครับเรื่องยางกับไฟฟ้าเนี่ยแต่ว่าเขาไม่เชื่อครับแล้วเขาก็ไม่ยอมรับด้วยครับว่ายางมันจะไปกันไฟฟ้าได้ไง
นี่ไม่ใช่เรื่องจริงแน่
ประมาณว่าเขาอาจจะคิดมากเกินไปครับเหมือนกับกลุ่มคนที่เรียกว่ามนุษย์คิดต่างครับผมจะยกตัวอย่างมนุษย์คิดต่างฮะอย่างเช่นว่าถ้า1บวก1เนี่ยมันเท่ากับ2ตามปกติอยู่แล้วเนี่ยแต่ทีนี้จะมีกลุ่มคนที่ฉีกจากจอห์นวูไปครับคือเขาจะบอกว่าใช่เหรองงอ่ะทำไม1บวก1มันจะเท่ากับ2ได้ไงอ่ะไม่เข้าใจมันจะต้องมีเงื่อนงำอะไรแน่ๆ อันนี้สิ่งนี้เป็นสิ่งดีนะครับจินตนาการกว้างไกลครับการคิดต่างเป็นสิ่งดีครับแต่ว่าถ้าคิดต่างในบางประเภทเนี่ยมันจะเดือดร้อนคนอื่นครับ สมมติว่ามีมนุษย์คิดต่างครับมาถามเราว่านาย1บวก1เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ แล้วเราตอบ2ไปเนี่ยแล้วเขาจะบอกว่าตอบไม่ตรงคำถามเลยตอบดีๆดิมันจะได้2ได้ไงยังงงอธิบายหน่อยดิทีนี้แหละครับงานเข้าเราแล้วครับ
ไอ้จะไปอธิบายได้ คุณพี่ช่วยบอกน้องหน่อยสิว่าจะให้น้องชี้แจงยังไง
เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องอธิบายคำตอบให้กับคนที่ไม่ยอมรับคำตอบแต่เขาอยากได้คำตอบครับ ดังนั้นครับก็ อยากจะฝากถึงกลุ่มคนที่ไม่เชื่อเรื่องยางกับสายฟ้าแล้วมาด่านะครับอันนี้เจาะจงเฉพาะคนด่านะฮะอยากจะบอกว่าการที่เป็นคนคิดเยอะเนี่ยครับไม่ได้หมายความว่าฉลาดเสมอไปครับการคิดต่างเนี่ยเป็นสิ่งดีครับแต่ว่าอะไรที่มันถูกอยู่แล้วเนี่ยไปคิดต่างเนี่ยว่ามันผิดเนี่ย มันก็โบแมน เพราะว่าเดี๋ยวเอามือไปแหย่ปลั๊กไฟไฟดูดตายไม่เกี่ยว ครับผมก็หวังว่าช่วงสกูแบบย่อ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 เนี่ยจะช่วยไขข้อข้องใจข้องไตข้องปอดให้กับเพื่อนๆหลายๆคนได้นะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจและเถียงอีกก็ผมก็ไม่รู้จะช่วยให้คำตอบได้ยังไงนะครับ ผมพยายามเต็มที่แล้วแล้วก็ถ้าขนาดนี้ยังบอกว่าผมตอบไม่ดีแสดงว่าคุณมีปัญหากับการพูดผมแล้วครับไม่ได้มีปัญหากับคำตอบครับผมต้องขอโทษด้วยครับ
พี่เกลียดฉันเพราะฉันเป็นไอ้มืดใช่ไหมะ
มึงมืดตรงไหนวะ
ไม่เคยศรัทธาฉันเลย
ครับก็ต้องขอจบสกู๊ปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผม